ฮัลโหลโจโจฮัลโหลยามมื้อแลงยามกลาง แลงยามค่ำๆมืดๆจ้ะ ตอนนี้ก็มื้อนี้ หลังกินข้าวแล้วเนาะมาย่างเล่นเลาะเบิง เพราะว่าโดนคักที่ตรงที่หนูอยู่เนี่ย ที่หิมะมันจะหลายขนาดเนี้ยนะ ก็เลยพากันย่างเล่นเบิง โอ้มันหลายคักอีหลีจ้ะเพราะปกตินี่ต้องขึ้นเขาถึงได้เห็นหิมะหลายๆแต่ว่ารอบนี้ได้แบบ ได้หลายคักอีหลีมันตกหมดมื้ออะแล้วบัดนี้ มันน่ะหิมะขึ้นยังหลายเลยยังคักเลยเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ พูดนะจ๊ะไกลๆก็จะมีไอ้พุทธพ่อแม่เนาะเขาจะพาลูกเขามาเล่นสไลด์อะจ้ะใกล้ๆบ่ได้ไกลบ่ได้ใหญ่ดอก พออยู่ไสเขาก็ห้ามเนาะไปนั่นไปนี่ห้ามเนี่ยใกล้ๆพอดีเลยมีหิมะให้เล่นเขาก็พากันมาเล่น
Gerne. Eigentlich mal
ที่ต้นรถเนาะ มาค่ะมวนพ่อหมา
Maria. Sie hat gehört, Frau Holle.
Where is hole? อุ้ย So nice.
Wo, Schatz, also das ist. That I not have, last year did not even snow here.
อืม
Not once, gell?
Ja.
Actually, since you are here.
Ja. Schade, gell? Unsere Weihnachtsdekoration schon vorbei. Hä?
Aha.
Und ist sehr, sehr schön.
Aber eben, weißt du, wenn du in den Bergen lebst, ist das dann im Winter immer so, oder? Und das meine ich. Das ist schön. Da hast du richtig Winter.
Ich kann nicht durchlaufen.
Wieso? Ja.
Schatz.
Mir ist auch so Schnee im Schuh.
<laughs>
Ja, also so, das ist jetzt wirklich.
กองบักใหญ่คักน้ำแข็ง
City Walk. So big.
Bist du sicher?
Yeah, left a little bit. If not, we turn left, oder? We not go strong, we turn left and then come back from the back side. Because snow makes white, no?
อันนี้เป็นรถของแม่ย่าเนาะเอง เพิ่นบ่มีหม่องจอดรถด้านในนะจ๊ะ บ่มีโรงรถเพิ่นจอดข้างนอก <laughs> เกือบบ่เห็น อันนี้บ้านแม่ย่าจ้ะ ลองดู
Was ist mit deinen Fotos?
อันนี้ เพิ่นบอกว่าประมาณ15ปีจ้ะเนี่ยเพิ่งจะมีเที่ยหนึ่งที่หิมะลงสูงขนาดนี้
Das ist jetzt richtig Winter. Also jetzt wie wenn wir würden So schön.
Voll reinfräsen.
ใกล้รอบฮอดบ้านแล้วจ้ะย่างเล่นก่อนเด้อจ้ะมือเย็นคักหลายแล้วบ่ได้เอาถุงมือมานำจับกล้องบ่ไหวแล้วบ๊ายบายพบกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ